สวัสดีครับ อยู่กับผม jaja 4399 ครับ วันนี้จะมารีวิวชุดครับ เริ่มรีวิวจากตัวก่อนเลยครับ ตัวนี้คือตัวที่ผมมีครับ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปจะรีวิวชุดครับ ส่วนนี้คือส่วนของหมวกครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนของหมวก ต่อไปเป็นส่วนของแว่นตาครับ ส่วนแว่นตาก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็เยอะอยู่ อันนี้ก็คือส่วนของเสื้อครับ ส่วนของเสื้อก็มีเยอะหน่อยครับ ต่อไปเป็นส่วนของกางเกงครับ ส่วนของกางเกงก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปส่วนรองเท้าครับ ขอบทองก็เยอะๆหน่อยครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปชุดของตัวผู้หญิงครับ นี่ก็จะเป็นชุดส่วนหมวกครับ ของตัวผู้หญิงก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่ครับ ต่อไปส่วนของแว่นตาครับ แว่นตาก็จะมีน้อยน้อยหน่อยครับ เมื่อกี้เพื่อนผมเชิญมาครับ อันนี้คือส่วนของชุดครับ ส่วนของชุดก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้คือส่วนของกางเกงครับ กางเกงก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ต่อไปส่วนของรองเท้าครับ รองเท้าก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปชุดคู่ครับ ชุดคู่ผมก็จะมีแค่ประมาณนี้ครับ ของตัวผู้หญิงอย่างเดียวเลยครับ ต่อไปรีวิวสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงของผมก็จะมีแพนด้า เวล7แมวเวล6แล้วก็ นกเวล6ครับ ต่อไปเป็นส่วนของ skin ปืนครับ skin ปืนผมก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือส่วนของระเบิดกับ ice wall ครับ ice wall ผมจะเป็น ice wall ดำครับ อันนี้คือส่วนของท่าทางครับ ท่าทางผมก็จะมีแค่8ท่าครับ มีท่าบ๊ายบาย ส่วนอันนี้คือส่วนของกระเป๋าครับ ส่วนของกระเป๋าก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปกล้องดวงใจครับ นี่ครับกล้องดวงใจก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ต่อไปพาหนะครับ ผมก็ไปแลกมาสดๆเลยครับ นี่ครับ ส่วนอันนี้สเก็ตบอร์ดครับ นี่ครับ อันที่ผมใช้อยู่ครับ ก็จะมีแค่นี้ครับ ของที่ผมจะรีวิวครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดซับตะไคร้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ